โรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ที่ตั้งเลขที่ 928 หมู่ 1 ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา เขตพื้นที่บริการคือ บ้านศาลเจ้าพ่อ บ้านสวนห้อม บ้านคลองสอง บ้านเขาแผงม้า บ้านคลองอีแผ่ว มีนักเรียนทั้งสิ้น
191 คน
ประวัติโรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ โรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ ดำเนินการก่อตั้งครั้งแรกโดยชาวบ้านศาลเจ้าพ่อ และได้รับความร่วมมือจากหน่วยทหารช่างไทย และหน่วยทหารช่างสหรัฐอเมริกา เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2511 ปัจจุบันโรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอน 3 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
ภายใต้การบริหารงานโดย นางพัชนี คำพิทักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ
โครงสร้างการบริหารงาน 4 งาน โรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ มีโครงสร้างการบริหารงานดังนี้ นางสาววีนาภูผาสุข หัวหน้างานวิชาการ นางประคองธนูปกรณ์ หัวหน้างานงบประมาณ นางสาวนุจรีเนิกกระโทก หัวหน้างานบุคคล นางวีรวรรณกอบัว หัวหน้างานบริหารทั่วไป ผลการดำเนินงาน 4 งาน โรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ มีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. งานวิชาการ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน หรือ RT ชั้นป.1 ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 71.23 สูงกว่าระดับประเทศ เพิ่มขึ้นร้อยละ 18.39 ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ หรือ O-NET ชั้นป.6 ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 35.20 เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.56 ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ หรือ O-NET ชั้นม.3 ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 37.06 เพิ่มขึ้นร้อยละ 1.34 เข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา เข้ารับการประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับก่อนประถมศึกษา
2 งานงบประมาณ โรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ มีการรายงานผลให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ มีการแจกอุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน และมีการมอบทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษ
3. งานบุคคล นางวีรวรรณกอบัว ได้รับโล่รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม นางประคองธนูปกรณ์ ได้รับโล่รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม นางสาวสุนทรนามใหม่ ได้รับเกียรติบัตรรางวัลครูดีเด่น
4 งานบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อมีการพัฒนาสภาพแวดล้อมของโรงเรียน แปลงดอกไม้และสวนหย่อม มีการสร้างรั้วของโรงเรียน รวมทั้งซ่อมแซมอาคารเรียน เพื่อความปลอดภัย
งานกิจกรรมนักเรียน วันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อตระหนักถึงโทษและพิษภัยของบุหรี่ พิธีไหว้ครู เพื่อน้อมรำลึกบูชาครู เลือกตั้งประธานนักเรียน ส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด วันสุนทรภู่ เพื่อตระหนักถึงความสำคัญของสุนทรภู่ งานเข้าค่ายคุณธรรม เพื่อเรียนรู้หลักธรรมและการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เพื่อรำลึกบูชาพระคุณของแม่ วันวิทยาศาสตร์ เพื่อให้มีทักษะทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญ วันเด็กแห่งชาติ เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของเด็ก และให้เด็กกล้าแสดงออก วันสำคัญทางศาสนา วันเข้าพรรษา วันวิสาขบูชาเป็นต้น การเดินทางไกลและอยู่ค่ายพักแรม เพื่อสร้างความสามัคคีของลูกเสือและเนตรนารี
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ เป็นศูนย์เด็กปฐมวัยต้นแบบของอำเภอวังน้ำเขียว โรงเรียนนำร่องสเต็มศึกษาในระดับปฐมวัย โรงเรียนเครือข่ายวิจัยสเต็มศึกษา ข้าราชการครูได้รับรางวัลครูยอดเยี่ยม ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง รางวัลโรงเรียนดีศรีตำบล เป็นโรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนเครือข่ายสุจริต รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ผลการทดสอบโอเน็ตชั้นม.3 สูงกว่าระดับเขตพื้นที่ ผลการทดสอบ NT ชั้นป.3 สูงกว่าระดับประเทศติดต่อกัน 4 ปี ได้รับตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ในการประเมินรอบที่ 3 ชนะเลิศการประกวด Best Practice การสอนแบบสเต็มศึกษา ระดับก่อนประถมศึกษา นอกจากนี้ การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ยังส่งผลให้โรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ ได้รับการสนับสนุนและได้รับการไว้วางใจจากชุมชนอยู่เสมอ โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นศรัทธา จากผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาเป็นจำนวนมาก โรงเรียนแห่งนี้ได้รับใช้ชุมชนและองค์กรต่างๆมากมาย การบริหารงานปรากฏเป็นรูปธรรม จากการทุ่มเทแรงกายและแรงใจของบุคลากรในโรงเรียน จากความรักความผูกพันของชาวโรงเรียนบ้านศาลเจ้าพ่อ จึงเป็นโรงเรียนที่ทรงคุณค่า สง่างาม ปรากฏในใจของทุกคน และจะเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ชุมชนและสังคมต่อไป